มาแล้วค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
อยู่ข้างหลังกล้องก็ไหว้ได้เหรอ สวัสดีครับ
<laughs>
เขา
ลืมข่าว
ทำอย่างนั้นก็ได้เหรอ
ลืมข่าว
ถ้าใครจะเห็นว่าเธอไหว้คลิปแบบสวัสดีปีสงกรานต์นะครับสวัสดีสงกรานต์ครับพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะจ้า
สวัสดีป่าเวนีปีใหม่เมืองสวัสดีคนเมืองทุกๆคนนะครับสวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านทั่วประเทศไทยเป็นยังไงบ้างสงกรานต์ ใครบอบช้ำใคร อะไรอะ ตับแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างแต่ผมสบายเมื่อวานนี้ไม่ได้กินอะไรเลย
ค่ะลุงเด่นชิวๆมากเมื่อวานนี้
ชิวๆไม่ไปไหนไม่ออกบ้านเลย ไปทำงานกลับมาบ่าย 3ไม่ทำอะไรเลยไม่กินน้ำพริกกะปิ
<laughs>
น้ำพริกกะปิขี้สากครับกินน้ำพริกกะปิ เอาไข่เจียวมาเจียวอีกรอบนึงอร่อยมาก
ผัด
แล้วก็
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ถอดกระปุกไฟแดงแล้วก็ต้มหน่วยผักหวานโอ้อร่อยเมื่อคืนนี้กินข้าวกินแล้วก็กินน้ำมะตูมไปขวดเดียว
อืม
แช่เย็นไว้2 ขวดว่าจะกินสัก2 ขวดกินขวดเดียวแล้วอิ่ม
อืม
กินข้าวโถหนึ่ง ตื่นมาเลยสดชื่น
แต่ว่า แต่ว่าปีนี้นี่ชุ่มฉ่ำนะเชียงรายฝนตก
ฝนตกทุกคืน
ใช่
ตั้งแต่วันที่11 12 13ตกหนักด้วย
แมน
ตั้งแต่วันที่10แล้วเนาะ14 วันแล้ว4 วันซ้อนแล้วเนี่ยฝนตกครับ
ทางอื่นตกคือฮาบ่เนาะแต่ว่าเชียงรายเนี่ยโอ้อากาศดีเลยอ่ะเย็นสบายคนเล่นน้ำก็
ตอนเช้ามาตื่นเช้ามาอากาศดีเลยครับตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อน
อืม ไม่ร้อน นี่ เดี๋ยวเราจะไปหา อะไรทานหรือว่าไปหาซื้อของ
พรุ่งนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีรดน้ำดำหัวยายทวดไงวันที่15พรุ่งนี้นะเราก็เลยวันนี้เราก็เลยจะ มาซื้อกับข้าวกับปลาไว้นิดหน่อยไปซื้อของไว้เผื่อว่า
เตรียมเนาะ
เตรียมไว้เผื่อมีคนมารดน้ำดำหัวยายทวดแล้วก็จะทำกับข้าวกับปลา
เพราะว่า ก็ทุกปีเราต้องทำอยู่แล้วเนาะถ้าไม่มีแขกทางอื่นมาก็พี่น้องก็รวมญาติกัน
ครับ
กินกัน
พรุ่งนี้ก็เป็นวันรวมญาติของ
ค่ะ
ยายทวด ก็เอาอะไรไปกินไม่รู้ยังไม่ดูก่อน
คือ จะดังว่า
เดี๋ยวต้องเคลียร์ตู้เย็นด้วยแหละ ปิดฝาไม่ได้แล้วตู้เย็นใหญ่ในบ้านแต่เดี๋ยวเอาออกมาหมดเลยพวกนี้ ปลานั่นปลานี่
อ่ะไปลุงเด่น
หัวปลา โอ้ลมแรงไม่แรงดูไฟเขียวเบี้ยวไปทางนู้นน่ะ
พายุเชียงรายนี่ก็ดีอยู่หนึ่งอากาศก็ปลอดโปร่งขึ้นเยอะไม่มีหมอกควัน
ตรงไหน
แต่ก็ยังดีกว่า <laughs> ก็ยังดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วไงอาทิตย์
แต่แปลกมากว่าฝนตกหนักขนาดนี้ลมแรงขนาดนี้นะต้นไม้แบบหักเลยนะแต่ว่ามันไม่ไปเนี่ย
ความกดอากาศบ่
มันไปไหนไม่รู้อ่ะมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะมันแทนที่มันจะตกลงมาหรือมันพัดไป นี่มันอยู่ที่เดิม เราก็วางแผนกันนะครับเดี๋ยวหลัง7 วันอันตรายเราก็จะมีทริปการเดินทางกำลังทำการบ้านหลายๆจุดหลายๆที่อยู่
จ้ะ
เพื่อนๆพี่ๆท่านใด รู้จักสถานที่นะแคมปิ้งผมจะลงสายใต้ครับรอบนี้เราจะลงยิงยาวจริงแล้วน้องฝ้ายก็น่าจะพร้อมละ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เราก็จะไปถึงจากเหนือสุดในสยามชายแดน3แผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
จ้าโอ้
มุ่งหน้าสู่
ประเทศใต้ว่าซั่น ภาคใต้
ผมจะขับรถไปมาผมจะขับรถมาเล
โอ้มาเลเลยแม่นบ่
ไปมาเลเลย
มา
ใคร รู้จักเส้นทาง หรือมีอะไรแนะนำก็บอกมาในคลิปนี้หรือว่าระหว่างจากเชียงรายไปถึง มาเลเนี่ย มันมีที่ไหนน่าแคมปิ้ง อย่างเช่นประจวบเอ้ย ชุมพรเอ้ยสุราษฎร์เอ้ยอะไรที่แบบ ตลาดบ้านๆที่น่าเดินหรือว่ามันเป็นแบบร้านแคมปิ้งที่ตลาดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แหล่งกินแหล่งเที่ยวอะไรก็ได้เนาะแนะนำหน่อย
หรือว่าถ้า FC ท่านไหนบอกพอจะมีที่ให้รถตู้จอดแล้วชาร์จแบตได้สักคืนหนึ่งก็ทัก inbox มาบอกไว้รอ เราไปกินน้ำมะตูมด้วยกัน จังหวัดไหนก็ได้ลงไปทางใต้เนี่ยผมก็จะบางวัน ถ้าโรงเรียนผ่านชุมพรนะนี่เข้ามาซอยนี่นะแต่ให้มันอยู่ใกล้ๆสายเอเชียเลยนะแบบไปนอนบ้านผมได้แต่เลี้ยวเข้าไปสัก300 กิโลงี้ก็ไม่ไป <laughs> ให้มันอยู่ใกล้ๆสายเอเชียสัก 30-20 โลอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะลงใต้เราก็จะอาจจะไปแวะชาร์จแบตที่บ้านป่าแน่หน่อยไหม เฮ้
ป่าแน่ไม่อยู่
ย เอาไม่อยู่อีกแล้วเหรอ
ป่าแน่ไม่อยู่หรอกแกไม่อยู่บ้านปีหนึ่งอยู่บ้าน2 วันไง
งั้นเราก็แอบเข้าไปเลย
ไปขอชาร์จแบตนครปฐมสักวันหนึ่งวะ นะ
แอบเข้าไปเลยเนาะ
หรือว่าจะไปหาเฮียบอสดีรอบนี้ ที่องค์พระปฐมนะองค์พระปฐมเจดีย์เฮียบอสนี่แกขาย ต้นไม้เขาเรียกอะไรต้นไม้ หายาก
อ๋อ
คิดว่าไม่มีแล้วในประเทศไทยเนี่ยแกมี
อ๋อฮะ
แล้วก็อย่างอื่นด้วยนะไอ้ผักตุ๊ดที่พี่ไปเด็ดมาน่ะ แกก็ส่งมาให้พี่ปลูก
ใช่ใช่มี
ผักตุ๊ด
ต้นมะขามอะไรเยอะนะที่แก
มะขามเทศพันธุ์นั่นแกก็ส่งมามีทุกอย่างในองค์พระปฐมเจดีย์ไปหาเฮียบอสเลยมีไปขอนอน ในสวนเฮียบอสแล้วก็ชาร์จแบตก็ได้มั้ง แล้วก็ไปนู่นก็อาจจะไปถึงนู่นอ่ะ เดือนหน้าเลยกับ คอนเทนต์ก็จะเป็นการหนึ่งไปรีวิวเดี๋ยวจะโทรหาพี่เคก่อน อันนี้ร้านนี้ต้องไปให้ได้ พี่เคเคยพาไปรู้จักเจ้าของร้านอาหารปูเป็นที่พัทยาร้านใหญ่ๆเลยร้านอาหารปูเป็นใครใครก็ต้องรู้จักนะที่พัทยา
ค่ะ
มีแกงป่าร้านแกงอาหารป่าชนิดหนึ่งอยู่ภาคใต้ เฮียพี่จำชื่อเฮียจำชื่อแก
ร้านคุณยาย
ผิดอยู่เนี่ย แกบอกว่าถ้าลุงเด่นไปอ่ะต้องไปชิมร้านนี้นะแกจ้างพนักงานแกไปอยู่ได้ละ2 เดือนจะไปซื้อตัวป้ามาอยู่ร้านละ ป้าบอกไม่สะดวกป้ารักบ้านป้าอยากอยู่บ้าน แกก็เลยให้ลูกน้องไปอยู่นู่นเลย ในอาหารร้านปูเป็นอร่อยทุกอย่างเลยไหมแกงปงแกงป่าอร่อยมากจริง
โอ้แม่ครัวเป็นเกือบ100 คนของเธอเนาะ
ดูแล้วเขาได้สูตรแบบเด็ดมากร้านปูเป็นนี่คือจบดีเหมือนกัน วิวสวยอากาศดีแต่วันนี้เราจะไปดูร้านอาหารแกงป่าเนี้ย แกก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันแก
แต่แกก็บอกว่าคุณยายก็แก่เยอะแล้วนะไม่รู้ว่าแกตอนนี้แกยังขายอยู่ไหมแต่ต้องถามอยู่เนาะต้องถามดูก่อน
ขายอยู่ เดี๋ยวจะให้พี่เคโทรถามให้ว่า
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรผมจำไม่ได้ จำชื่อร้านไม่ได้แต่จะไป ร้านอาหารแกงป่าเจ้าเนี้ย แล้วก็ ใครคิดถึงป่าก็ต้องได้เจอป่าแน่นอน
ถ้า อย่าเพิ่ง
ไปไกล
อย่าเพิ่งหนีเข้าถ้ำเด้อ
ป๋าจะเพิ่งหนีเข้าถ้ำเด้อ
FC คิดถึงมากเลยนะ
เจอแน่นอนเอาป๋าไปเที่ยว
ค่ะ
มาเลด้วยไหมเนี่ย
นะ
ป๋าเป็นไกด์ให้ ป๋าเป็นไกด์ให้เรา แล้วก็จะลุยกันยาวครับภารกิจค่ำไหนนอนนั่นนะเดี๋ยวมีเบ็ดเอาเบ็ดไปด้วย มีอะไรก็เอานั้นไปด้วย
แต่เราเคยคุยกันไว้ว่า ป๋าจะพาไปลงเรืออยู่นะไปขี่เรือดูเกาะนู่นนี่นั่นแต่ดูก่อนดูสถานการณ์ก่อน
FC ทางใต้ก็ใครมีแบบคอนเทนต์ดีๆนะครับไปหาปูหาปลา หากุ้งหาน้ำเต้าหาไก่
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แล้ว
หาเสืออะไรอย่างนี้นะอ๋อไม่ใช่
<laughs>
ทักมาบอกหน่อยว่าลุงเด่นหรือว่าแนะนำให้ก็ได้แบบ อย่างเดี๋ยวลองทักพี่นั้นไปอีกรอบหนึ่งช่วงนี้ไม่รู้อุ้ยเขาบอกมีนาเมษานี่หมึกเยอะนะ ปราณบุรีอ่ะ ปราณบุรีนี่หมึกเยอะก็ อย่างพี่ไผ่จำได้ไหมถ้าไปหาพี่ไผ่ยังคอนเทนต์ดีนะกินแบบสดๆอยากกินแบบซาซิมิแบบ
ค่ะ
สดๆอย่างนี้พี่ลองทักพี่ไผ่ดูรอบนี้ แล้วก็ นี่แหละเป็นคอนเทนต์คร่าวๆแล้วก็จะเน้นไปรีวิวอาหารแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย ไปหากินทะเลแบบสดๆตัวใหญ่ๆแถว
ไปหาจับปูดำตามกับชาวประมงนั่นอยากไปตอนที่เราไปซื้อหอยนางรมไม่ใช่หอยนางรม หอยแมลงภู่
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อพี่นั้นไปอีกนะร้านอะไรนะ
ค่ะ ร้านอ๋ออันดามัน
เอา
ใช่ไหม เลย
ปิดเขาปิดใครจะมาขายของปีใหม่เธอ
เหรอ
ปกติเธอก็บอกทำอยู่กับบ้านวันนี้เธอบอกให้ออกนอกบ้าน
ว่า ปกติ อยากกินข้าวข้างนอกเนาะ
เดี๋ยวไปกินข้าวแกงใต้นะกันไอ้ นี่แหละก็เป็นคอนเทนต์ของเราที่เราจะทำกันไป นะเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่พี่ก็ทำไว้นานเหมือนกันไปหาหมู่บ้าน ชนเผ่ามานิ อันนี้ก็อยากไปคน
อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนี่
เดี๋ยวทำการบ้านมาอยู่จดไว้แล้วแต่จำไม่ได้ ชนเผ่ามานิ คล้ายๆกับ อะไรอะชนเผ่ามานี่ลองใครไปดู อันนี้ก็น่าคนน่าไปเที่ยวดู
แต่หนูจำได้มีพี่ FC คนหนึ่งหนูก็เคยเล่าไปทีนึงแหละเขาบอกคนมาเลมีคนไทยตรงนั้นอะ ชนเหมือนกับ
อ๋อหมู่บ้านที่
ใช่หมู่บ้านคนไทยในมาเลอะ
งั้นพี่ลองทิ้งพิกัดให้ดูหน่อยว่าอยู่เมืองไหน
ค่ะถ้าพี่เขาดูคลิปก็ฝาก inbox มาให้เลยเนาะ
จะไปตามหาคนไทยในมาเล
ค่ะ
เราจะเอารถไปข้ามรถข้ามไปเลยแต่ว่า ผมตีตรงไหนว่าถ้าผมเอารถตู้ไปเนี่ยมันอาจจะมีเครื่องครัวผมอะแล้วมันอาจจะมีมีดทำกับข้าวเงี้ยติดรถไปได้ไหม
ก็ไม่รู้เนาะ
กฎหมายเขาแบบเอาพกมีดเหรออะไรอย่างเงี้ย
กฎหมาย กฎหมายมาเลแรง
หรือถ้างั้นผมอาจจะเอาชุดกำกับข้าวฝากไว้บ้านคุณสอน สอนประดับยนต์ที่อำเภอนาทวี หรือว่าเอาฝากไปแถวนั้นหรือว่าเอามีดทิ้งไปเลย
<laughs> ไม่ได้
ซื้อมีดเล่มละ19 บาท20 บาทไป ก่อนจะข้ามด่านไม่เอามีดทิ้งไปเลย เอาไปแต่ครกกับสาก อย่างนี้เลยเอางี้นะ มันต้องเอามีดอย่างนี้เราไป มีดพับมีดอะไรที่แบบเป็นอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาไปเราจะเอา
แต่ว่ามาเลเขาให้ทำกับข้าวอยู่ป่ะ เราจะมีโอกาสได้ทำอยู่ไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวทำไม่ทำก็เอาของมันติดรถไปไง
อ๋อมันติดรถไปแล้วเออมันติดรถไปแล้วเนาะ
เธอจะเอาทิ้งไปไหนกันนะเธอจะก่อนเธอจะข้าม
เอาฝากไว้บ้านปาแน่ฝากไว้บ้านพี่เคน
โอ้ยมันคนละที่กัน คนละประเทศกันเลยแหละ
<laughs> วางแผนไงเผื่อ ขากลับมาจะได้แวะหาไง
มันก็มีตะกร้าไม่นิดแต่เราก็เตรียมอุปกรณ์ในการทำมาหากินของเราไปให้ครบกับ ก็น่าจะได้เรื่องอยู่ แล้วก็จะไปทำคอนเทนต์ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็จะเอารถเนี่ยข้ามไป มาเลย เดี๋ยวรถตู้ไป รถตู้นอน on tour ครับแต่ไม่คงนอนก็คงจะถ้านอนก็คงนอนโรงแรมเพราะว่าจากสงขลา เนี่ยถ้าเราจะไปเบตงเนี่ยใจพี่ก็อยากไปกินไก่เบตงนะ เบตงนี่คือมันต้องผ่านจังหวัดเบตงนี่คือจะอยู่จังหวัดยะลา จากสงขลาแล้วเข้ายะลาไงแต่ว่า ผมก็ไม่รู้มันจะไปได้ไหม ในเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ก็มีคนแนะนำว่าถ้าอยากไปเบตง ลุงเด่นก็ไม่ต้องผ่านยะลา
อืม
เข้ามาเลเซียเลย แล้วไปอ้อมออกเบตงเลยอยู่เมืองตงเราเที่ยวเบตงเสร็จก็ออกจากเบตงเข้า
เข้ามาเล
มาเลเซีย คืออันนี้ต่อ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็น่ามันก็ไปได้เขาก็เห็นเขาไปเที่ยวกันอยู่เบตงอ่ะมันก็น่าจะแต่มันอยู่ในจังหวัดยะลา
โอ้ทุเรียน
พี่อยากไปเที่ยวเทือกเขาบูโด ไอ้บูโดนี่ก็อยากไปนะแต่ว่าน่าจะเป็นอันที่ไม่ work เท่าไหร่แต่ว่าอยากไป เทือกเขาบูโด เพลงของไผ่พงศธรร้องอ่ะใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคยได้ยิน
น้องเว้ายาวีไอ้บ่าวอีสานอะไรเพลงนั้นนะ
<laughs>
เทือกเขาบูโดภาพถ้ามื่นไกลมากมายความรักนั่นแหละ
เฮ้ย
กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ
พ่อพ่อพ่อเหลียตวนพี่ไพ อันอยู่ใส่ละเขาแกล้งเพิ่น
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า ไปหาสาว สาวนั้นจะจำได้หรือเปล่าสาวใต้ไงที่เพลงโอ้เพลงเขาเพราะจะตาย อยากไปเทือกเขาบูโดก็เพราะเพลงนี่แหละ ไม่มีใครเปิดล็อกเธอวันนี้ดูหน่อยสิบ้านดูครับพี่น้อง
โอ้ถนนโล่งมากไปไหนกันหมดเนาะปีใหม่เนาะ แต่เชียงรายนี่สันโค้งนี่สนุกมากเลยเด้อปีนี้เนอะดูเขาลงคลิปกัน
บ้านดู
ซอยสันโค้ง
เขาไม่ไปไม่สวยแล้ว ไม่สวยเขาก็คนไม่สวยยิ่งเยอะ
ข้างหน้าค่ะลุงเดชไปอีกนิดนึง เปิดปะเนาะปิดบ่ เออเขาน่าจะปิดแหละไม่ได้กินข้าวหรอกวันเนี้ย
ข้าวแกงปากใต
ปิด้ ปิดถึงวันที่15ครับ แปวแววแวว
บอกเธอแล้วใครจะมาขาย เราไปเที่ยวกันเราไปกินข้าวข้างนอกใครจะไม่เปิดให้เธอวันที่14
<laughs>
แต่ปกตินี่จะอยู่บ้านนะวันนี้บอกอยากจะออกมากินข้างนอก
ว่าก็ไม่รู้จะกินอะไรไง นี่แหละออกมาเปิดหูเปิดตาหน่อยเหมือนปีใหม่นะสิอยู่แต่บ้านเนาะ
ไป
นี่ล่ะมาเบิงรถมาเบิงถนน บิ๊กจีบิ๊กจี ไปแมคโครไหมหรือว่ายังไง โอ้ยโล่งคักโล่งแน่แถวพุ่นนะ หรือว่ามันเช้าอยู่เธอ
ใครจะมาตื่นกันสงกรานต์เขานอนกันดึก
<laughs> แห้งอยู่เนาะ มีลุงเด่นวันนี้แหละไม่แห้งอ่ะ นั่นเลยนี่สุดยอดเลยเด้อซิดเก้า <laughs> เต้นกันหาหาเยอะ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 
ไม่ได้กินให้แห้งเพราะกินทุกวันอยู่แล้วไม่ได้กินให้ไม่เคยได้กินให้แห้งหรอก
ทะเลนี่มึกว่านนี่พ่อที่พ่อรุ่นเจ้าของม่วนหลาย ม่วนแห้ง มีแต่คนถามหาเธอได้ล่ะคนมาจากกรุงเทพสมุทรปราการ เอฟ ไอเดนบ่มาบ่ไอเดนบ่มาบ่อยู่
บอกแม่นซิดเกาไม่ลงไหวเนาะ <laughs> ไปได้ไงใครจะมีเพื่อนร่วมรุ่นเหรอ
<laughs>
ไปหากินข้าวกัน
เธอ เธอก็ไปอยู่กับหญิงเอไงวันเอไปทุกรุ่นเลยเอ <laughs> กลับบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้
ไปพี่น้อง มาชิมหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเอครับก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะ ร้านเปิดน้อยมาก แต่ว่าร้านนี้อยากจะมาชิมหลายครั้งแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาครับวันนี้เรามาชิมดู เปิด8 โมง นี่
เริ่มต้นชามละ20 บาท
เตี๋ยวเรือก็ถ้วยเล็กๆไงเราก็เอาหม้อไฟชุดใหญ่ไปเลยไป
ชุดใหญ่ไปเลยเนาะ ก๋วยเตี๋ยว
เปิดแล้วเปิดแล้วเนาะ เอามาแล้วจ้าพี่น้องนี่เลยไอ้
อันนี้เป็นลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม70 บาทเองนะน้ำจิ้มที่นี่นี่โอ้โหอันใหญ่นะ
ค่ะ
70 บาทครับพี่น้อง
มีตับมีเนื้อ
มีเนี่ยแล้วก็มีอันนี้แถมมาด้วยนะสำหรับ
แคบหมู
เขาไม่เรียกแค่หมูเขาเรียกว่า อะไรเนาะ
อะไร
มันไม่ใช่แค่หมูอ่ะเขาเรียกว่า ไอ อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้
หยอกเหยอะข้าวครับ
ถ้าเป็นวันหลังมันจะจำชื่อได้อยู่ หมี่กรอบไม่ใช่ไอ้แคบ
เดี๋ยวเรา
แคบอะไร เนี่ย เวลากิน
กากเหรอกากหมู
กากหมู กากหมู กากหมูแบบชิ้นใหญ่มากร้านนี้พี่น้องดูนี่เนาะเห็นไหม แล้วก็เราสั่งหม้อไฟนะหม้อไฟชุดละ160 บาท
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะเพื่อนๆก็ search หาใน Google Map ได้เลยครับถ้ามาเชียงรายนะก๋วยเตี๋ยวคุณเอ๋ครับ
ขึ้นเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
search ใน Google Map ได้เลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือคุณเอ๋ครับนะมีเมนูตามนี้เลยเนี่ยเมนูราคาเมนูก็ประมาณนี้แต่ไม่แพงครับ นี่ถ้าเป็นชุดหม้อไฟ160 บาทครับก๋วยเตี๋ยวถ้าเป็นชามเล็กก็เล็กๆก็20 บาทนะธรรมดา40ครับจัมโบ้80ครับ หรือว่าถ้ามายังไม่ถูกอีก search คำว่า ผัดกะเพรา สะใจติดร้านติดกับร้านมิสเตอร์ฮอสเซียครับแต่วันนี้ร้านมิสเตอร์ฮอสเซียน่าจะปิด
อ๋อ ปิด
เพราะว่าเขาเป็นช่วงสงกรานต์
อืม
ใครก็ ไปกิน กะเพรามิสเตอร์ฮอสเซียเสร็จก็มากินอันนี้ได้
สะใจจริงนะเคยมาชิมแล้วกับพี่จิ๋วบอก
เนี่ย เผ็ดอะ
สุดยอด
<laughs> มันช่วงมันถ้าช่วงร้อนมันก็ยิ่งจะร้อนไงแต่ช่วงนี้มันดีอากาศได้อยู่
แต่ แต่เขาชอบไข่ดาวเขาด้วย เขาทำไข่ดาวข้างนอกกรอบแล้วข้างในแบบเป็นเยิ้มๆได้อ่ะดูดิ สุดยอดอะ
มิสเตอร์ฮอสเซียครับใครอยากมาชิมก็ได้อยู่ถนนกาดบ้านใหม่ ตำบลริมกกมั้งนะอำเภอเมืองครับ
แต่มาไม่เคยเจอเจ้าของร้านไม่มีอะ
เขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไง พี่กอบมิสเตอร์ฮอสเซียแกก็อยู่บ้านก็มาดูมาเป็นบางครั้งเขาก็
เราค่อยว่า
เขามีหลายสาขา
เขามีหลายสาขาก็ดูแลกิจการนั้นไปนิดๆเนาะ มาแวบ
ดูแลกิจการนู่นกิจการนี่กันไป นะ เดี๋ยวเราดูหม้อไฟเราอันนี้เราสั่งหม้อไฟหนึ่งชุดแล้วก็อันนี้มาอันหนึ่ง
ๆจิ้ม
ก็คืออิ่มจนถึงเที่ยงได้เลย นะแล้วพริกก๋วยเตี๋ยวจริงต้องเป็นพริกอย่างนี้นะเนี่ยพริกคั่วดำๆอย่างนี้แหละเป็นพริกสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือนะ มันต้องสีอย่างนี้
อืม
ถ้าพริกก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบแดงๆอ่ะมันไม่ถูกต้อง
อันนี้น้ำส้มเขาก็ปั่นนะเด็กเป็นแบบพริกพริกน่าจะเอาไปนี่แล้วมาปั่น
เราดูหน้าตา ก๋วยเตี๋ยวเราใกล้มาหรือยัง
ไกลละ
ไม่ได้มีขาตั้งกล้องมานะวันนี้ <coughs> อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครอยู่ทางนู่นก็ แนะนำสถานที่ให้หน่อย เผื่อมีอะไร น่าสนใจ เดี๋ยวพี่จะเตรียมเบ็ดไปด้วยเอาเบ็ดไป2 ชุด เดี๋ยวไม่วันไหนว่างจะนอนแถวสะพานปลาแล้วไปตกหมึกกัน
ตุกหมึกเนาะ
ตกหมึก
ว้าวมาแล้วมา
โอ้มาแล้ว
หม้อใหญ่ด้วย
สงกรานต์นี้ไม่หยุดนะครับ
หยุด15 ครับ
หยุด 15 นะ
อยู่แต่วันที่15โอเคเดี๋ยวหนูจับให้
จ้ะ โอ้โห นี่160 บาทมีให้เยอะอย่างนี้เลยพี่น้องดู
มีเส้นอะไรบ้าง
เนี่ยพี่น้องดูเส้นเขา เส้นหมี่วุ้นเส้นนะครับเส้นมาม่านะครับเส้นหมี่เหลืองก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นหมี่โอ้เธอ
โอ้เยอะเลยเนาะ
นะเนี่ยพี่น้อง
มีหลายเส้นมีห้าหกเส้น
เนี่ย มา2 คน
อื
กินหมดไหมล่ะนี่
ม <laughs>
ก็คือเหมือนกับก๋วยเตี๋ยว5ถ้วยเลยนะเนี่ย
มาสักสี่คนได้นี่ชุดนี้นี่
พี่น้องดูใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วมาดูหน้าตาของเตี๋ยวเราหน่อย นี่เป็นก๋วยเตี๋ยววุ้น160ได้เยอะนะ นี่น้องดูเนื้อเอยตับเอยแบบอย่างนี้เลยครับ นี่พี่น้องดู
ก็ให้เยอะอยู่นะน้องเด่นอยู่เนาะ
มีเส้นแถมให้ด้วยต่างหากไม่มีถั่วงอกเนาะ ลูกชิ้นให้แบบเป็นแถวเลย <coughs> เราสั่งไปน้ำตกมีตับมีอะไรให้ครับ
ขอชิมน้ำหน่อยได้ไหม
ลองชิมดูหน่อยสิ แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลย
อืม
<coughs> หม้อไฟร้อนๆอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เสิร์ฟกับแอลกอฮอล์ร้อนๆก็ปรุงเลยตามใจชอบเลย
ปรุงในหม้อเลยใช่ไหมเราปรุงในถ้วยเหรอ
ปรุงเลยหม้อก็ได้หรือจะปรุงในถ้วยก็ได้
ปรุงในถ้วยดีกว่าอย่าลุงเดชจะกินกับหนูไม่ได้หนูกินหวาน
มางั้นตักเส้นให้หน่อย
<laughs> เอาเส้นอะไรก่อนเส้นเล็กนะ
เอาเส้นใหญ่ดีกว่าไหมเมื่อกี้เห็นเส้นใหญ่นั้นน่ากินดีนะ
นี่
ตัว
นี่
โอ้เธอเอาให้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราจะกินเส้นหมี่
แล้วก็เวลาจะกินก็ ใครจะกินปรุงอะไรมาปรุงในถ้วยเอาเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรากินไม่เหมือนกัน
นี่ เพื่อนเพื่อน FC ใครกำลังแฮงอยู่นะสงกรานต์นะนี่นะก๋วยเตี๋ยว
นะจัดแบบนี้นะ
เดี๋ยวคิดว่าวันนี้ FC ที่ดูรายการนี้เสร็จเนี่ย
หาก๋วยเตี๋ยวเรือเลยใช่ไหม
จะไปตามหาก๋วยเตี๋ยวเรือปากซอยแน่นอน นี่ เนื้อทะลักพี่น้องดู นี่น้ำซุปราดแบบ เข้มข้นเขาใส่น้ำตกให้มีเลือดให้เนาะเนี่ยเข้มข้นอย่างนี้เลย อันนี้ก็ถ้วยหนึ่งแล้วเนี่ย เรานี่ยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย ตักเธอเอาเส้นอะไร
เอาเส้นหมี่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะปรุงด้วยต้องเผ็ดๆหน่อยวันนี้ อารมณ์ได้ครับวันนี้ เมื่อคืนนี่สบายสบายนอน แล้วก็ง่วงมากเลยเมื่อคืนไม่รู้ไปทำอะไรมา นอน4 ทุ่มเมื่อคืนน่ะ ใส่น้ำส้มเข้าไปหน่อยเนี่ยน่ากินเลย น่ากินเลยสดแบบร้อนๆครับในงบ170 บาทถือว่าโอเคมากไซส์นี้อันนี้อีก70 บาท ก็200นิดๆเองพี่น้อง
เราขอชิมลวกจิ้มหน่อย น้ำจิ้มเขาเป็นยังไง
เขามีน้ำจิ้มให้นะลองจิ้มกับน้ำจิ้มเขาหน่อย ใส่น้ำส้มสัก2 อัน
อืมน้ำจิ้มออกเปรี้ยว
น้ำปลาพี่นิดนึง นี่น้ำปลา น้ำตกนี่ปกติน้ำตกนี่เขาก็จะแบบให้มาแบบเข้มข้นอยู่แล้วล่ะเขาปรุงมาให้แบบเข้มข้น เดี๋ยวชิมน้ำซุปแป๊บดู นี่ สดโกโก้ โอ้น้ำลายแตกน้ำลายไหลครับหิวข้าวเนาะ ชิมดูน้ำซุปเขาหน่อย อืม กลิ่นของพริกขั่วหอมมากพริกขั่วแบบ หอมพริกขั่วครับจะได้เลย อืม
แต่เขาให้เนื้อให้ตับเยอะนะลุงเด่น
อืม อืมใช่ได้ครับ อืม
อืม
กินกับหมี่ขาวนี่ใช่เลยเนาะ ใส่หมี่ขาวไปด้วย
เขาก็มีเส้นให้เยอะ
อืมเส้นนี้ยอมรับจริงว่าอลังการมาก คือ อิ่มแน่นอนอ่ะ ไม่ห่วงเส้นนะครับร้านนี้
กินกับกากหมู
อืม
ใช่ไหมเขาเรียกกากหมูเนาะ
กากหมูไม่ใช่แคบหมู ดูกากหมูที่นี่ ไซส์อย่างนี้เลยอ่ะ
อืม อืม กากหมูหอมมาก
กรอบเนาะฟังเสียงกรอบมาถึงนี่เลยขนาดไม่ได้ติดไมค์นะครับพี่น้องเนี่ย โอ้แซ่บไปดูพี่น้องเด้อนะ
อ๋อ
อืม
ได้เลย ตื่นเช้ามานะใครที่แบบ ยังงัวเงียสลึมสลือนะมาซดร้อนๆอย่างนี้นะโอ
อืม้ กากหมูกรอบดีครับพี่น้อง ฟังเสียงเอาแล้วกันครับเนี่ย
อืม
กรอบๆเลย อืม ลวกจิ้มก็ตับแบบสดๆ จิ้มน้ำจุ่มเข้าไปหน่อย
อืมเดี๋ยวจิ้มเส้นนี้หน่อย
อืม
มีเหลือง
อืม วัน มาหากินข้าววันที่14เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ มันเป็นวันที่ เขายังไม่ตื่นกัน
เขาหยุดด้วยแล้วก็ หยุดให้พนักงานกลับบ้านด้วยเนาะ
มี10 ล้านมีไม่ถึงนี่แหละนะก็ใช้ได้ครับพี่น้อง
โอ้โห
จะได้อยู่นะ ซดร้อนๆอย่างเงี้ยมีแรงเนาะ กินร้อนๆอย่างเงี้ย ดีดี
แต่ดีเลย อือหือ
ขนาดไม่แห้งนะ
<laughs> กันแห้งนี่สิจังใดฮะ แต่เส้นเขาให้เยอะมากนะลุงเด่นนี่เนาะ
อืม
นะ
ขึ้นเยอะ
น้องไฟก็กินเส้นหมี่ไปกองอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ชุดหนึ่ง กับเส้นใหญ่ลุงเด่น
เส้นใหญ่ยังไม่หมดเลยเนี่ย
มีเหลืองนิดนึง โอ้ สี่คนได้อยู่หม้อเนี้ย
ว่า สี่คนห้าคนนั้นได้อยู่ คนเดียวไม่หมดอ่ะ
คนเดียวไม่หมดสองคนก็ไม่นี่ ของเรามีลวกจิ้มมาด้วยไงลุงเด่น
อืม
อุ้ย
พริกขั่วเขาหอมดี
ลุงเด่นติดใจพี่เขาหอม น้ำส้มเขาก็ทำมันดีนะน้ำส้ม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต้องพริกขั่วอย่างเงี้ยมันจะหอม คั่วแล้วก็ป่นให้ละเอียดหน่อย เม็ดพริกที่โดนคั่วไปเวลากินโดนแต่เม็ดพริกเนี่ยมันจะหอมมาก ยก จะกินแป๊บนึงเด้อ
แซ่บไล่
แบบแพ้ กลับแล้วนะครับเราแรกมาชิมใหม่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปนะ
ครับจะมาอุดหนุนใหม่ครับ สวัสดีวันสงกรานต์ นี่ร้านมิสเตอร์ฮอสเซียติดกันนี่เลย ติดกันนี่เลยร้านมิสเตอร์ฮอสเซียครับ ใครมาเชียงรายก็แวะไปชิมได้ ช่วงนี้ร้านค้าไม่ค่อยจะเปิดกันแต่อยากกินต้องซื้อไปทำเองที่บ้านหรือบ้านญาติหรือว่า ซื้อมาทำเองครับเพราะว่า เขาก็ทำงานทั้งปีเนาะเขาก็อยากจะ
พักผ่อน
พักผ่อนกัน
แต่เราก็อยากมากินข้าวนอกบ้าน ค่ะ
โอ้อิ่มทีแน่พี่น้อง พริกขั่วดำๆเนี่ยมันกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจะดีพริกขั่วเนี่ย
อือฮะ
โดนฉุนขึ้นจมูกเลยแบบ ฉุนขึ้นจมูกแบบ น่าจะติดมือด้วยเนี่ยถ้าขยี้ตาก็น่าจะแสบตาด้วยไม่ได้ล้างมือ
แสบตา อิ่มละ อิ่ม
เชียงรายทำไมมันเงียบไปเลยตอนกลางเช้าเนี่ย
เงียบ เขาจะไปไหนกันเนี่ยเขาก็น่าจะจากกับ
เขายังไม่ตื่น
จากไปต่างจังหวัด
แต่ส่วนหนึ่งก็กลับหาพ่อหาแม่กลับไปกินข้าวกับ
กับครอบครัว
บ้านใครบ้านกับครอบครัวกันนะ
ไปต่างหัวผู้เฒ่าผู้แก่
ไป เราก็จะไปละเดี๋ยวตอนสายๆนี่ผมอาจจะปิดปักปิดหน้าบ้านผมเนี่ย ปิดซอยไม่ใช่ปิดซอยปิดหน้าบ้านเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันอยู่หน้าบ้านก็พอไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้ก็คือ อันตรายที่สุดก็คือเมาไม่ขับนะครับพี่น้องเพราะ
ใช่
ด่านเยอะมากนะบอกไว้ก่อน ด่าน แอลกอฮอล์ด่านพวกนี้เยอะเขาก็มีเป้าเนาะว่าโรงพักนี้จะเอากี่คนจุดนี้จะเอากี่คนเงี้ยก็ต้องโดนแน่นอนถ้าคิดว่าดื่มแล้วขับช่วงนี้อันตรายที่สุดบอกไว้ก่อนครับนอกจากอันตรายไม่พอต้อง เสียเวลาค่าปรับแพงมากแล้วก็ ถ้าว่าตรวจแอลกอฮอล์ถ้าตรวจเยอะ พอไปขึ้นศาลปุ๊บศาลก็สั่งจำคุกเลยนะไม่ได้แบบไม่ให้ประกันนะครับถ้าแบบเป่ามา100 กว่า 200เนี่ยปริมาณมันเยอะเกินไป
ใช่
ทั้งที่จะไม่มีประวัติก็ต้องโดนอย่างต่ำก็7 วันอะไรเงี้ย
ก็ที่แน่ๆก็คือถ้าดื่มก็ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าอยากไปก็ช่วงนี้เราก็ให้งดก่อนเนาะคนขับ
ครับดื่มไม่ขับครับ ครับ
<laughs>
ก็ไปละพี่น้องสำหรับ EP นี้ระวังนะครับเมาแล้วขับนะ
จ้า
อันตรายโดนเสียเวลาครับเสียเวลาเสียอนาคตด้วย
ก็ จ้าก็ขอให้ FC เที่ยวปีใหม่สงกรานต์ให้สนุกนะคะ
ครับไปแล้วครับ
ก็ เดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะเดินทางกลับบ้านเนาะ ไปแล้วนะคะ
ไปนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับกินข้าวอิ่มแล้วขอตัวละ
สวัสดี
ง่วงแล้ว